ผู้ประกอบแล้วด้วยวิชาอันเป็นเสขะ ดังนี้บ้าง ผู้ถึงซึ่งกระแสแห่งธรรมแล้วดังนี้บ้าง ผู้ประเสริฐมีปัญญาเครื่องชำแรกกิเลส ดังนี้บ้าง ยืนอยู่จรดประตูแห่งอมตะ ดังนี้บ้าง ดังนี้แล สังโยชน์สิบ ภิกขุทั้งหลาย สังโยชน์สิบประการเหล่านี้มีอยู่ สิบประการอย่างไรเล่า สิบประการคือ โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ อุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ โอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเป็นอย่างไรเล่า ห้าประการคือ สักกายทิฏฐิ วิจิกิจฉา ศีลพตปรามาส กามฉันทะ พยาบาท เหล่านี้คือโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ อุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการเป็นอย่างไรเล่า ห้าประการคือ รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา เหล่านี้คืออุทธัมภาคิยสังโยชน์ห้าประการ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แล สังโยชน์สิบประการ อริยญายธรรมคือ การรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาท ข้าบดี ก็อริยญายธรรม เป็นสิ่งที่อริยสาวก เห็นแล้วด้วยดี แทงตลอดแล้วด้วยดีด้วยปัญญาเป็นอย่างไรเล่า ข้าบดี อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมพิจารณาเห็นโดยประจักษ์ดังนี้ว่า ด้วยอาการอย่างนี้ เพราะสิ่งนี้มี สิ่งนี้จึงมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น เพราะสิ่งนี้ไม่มี สิ่งนี้จึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้ สิ่งนี้จึงดับไป ข้อนี้ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขารทั้งหลาย เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัย จึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย จึงมีสลายตนะ เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัย จึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัย จึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัย จึงมีตัณหา เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัย จึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัย จึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัย จึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัย ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไป โดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขาร จึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ จึงมีความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ จึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ จึงมีความดับแห่งเวทนา เพราะมีความดับแห่งเวทนา จึงมีความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหา จึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพ จึงมีความดับแห่งชาติ เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล ชรา มรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย จึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ข้าบดี อริยญายธรรมนี้แล เป็นสิ่งที่อริยสาวก เห็นแล้วด้วยดี แทงตลอดแล้วด้วยดี ด้วยปัญญา สามัญญผลในพุทธศาสนา เทียบกันไม่ได้กับในลัทธิอื่น ภิกขุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษ พึงโยนกรวดหิน มีประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียวเจ็ดเม็ด เข้าไปที่เทือกเขาหลวงชื่อสิเนรุ ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอทั้งหลายจะพึงสำคัญความข้อนี้ว่าอย่างไร กรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียวเจ็ดเม็ด ที่บุรุษโยนเข้าไป เป็นสิ่งที่มากกว่า หรือว่า เทือกเขาหลวงชื่อสิเนรุ เป็นสิ่งที่มากกว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เทือกเขาหลวงชื่อสิเนรุนั้นแหละ เป็นสิ่งที่มากกว่า กรวดหินมีประมาณเท่าเม็ดถั่วเขียวเจ็ดเม็ด ที่บุรุษโยนเข้าไป มีประมาณน้อย กรวดหินนี้เมื่อนำเข้าไปเทียบกับเทือกเขาหลวงชื่อสิเนรุ ย่อมไม่เข้าถึงส่วนหนึ่งในร้อย ส่วนหนึ่งในพัน ส่วนหนึ่งในแสน ภิกขุทั้งหลาย อุปมานี้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้น การบรรลุคุณวิเศษ แห่งสมณพราหมณ์ และปริพาชก ผู้เป็นเดรัจฉีเหล่าอื่น เมื่อนำเข้าไปเทียบกับการบรรลุคุณวิเศษ ของอริยสาวก ซึ่งเป็นบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ย่อมไม่เข้าถึง ส่วนหนึ่งในร้อย ส่วนหนึ่งในพัน ส่วนหนึ่งในแสน ภิกขุทั้งหลาย บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ เป็นผู้มีการบรรลุอันใหญ่หลวงอย่างนี้ เป็นผู้มีความรู้ยิ่งอันใหญ่หลวงอย่างนี้ ดังนี้ ลักษณะแห่งผู้เจริญอินทรีย์ขั้นอริยะ อานนท์ ผู้มีอินทรีย์อันอบรมแล้วในขั้นอริยะเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ในกรณีนี้ ความพอใจ ความไม่พอใจ ความพอใจและไม่พอใจ เกิดขึ้นแก่ภิกขุ เพราะเห็นรูปด้วยตา ฟังเสียงด้วยหู ดมกลิ่นด้วยจมูก ลิ้มรสด้วยลิ้น ถูกต้องสัมผัสด้วยผิวกาย รู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจ ภิกขุนั้น ถ้าเธอหวังว่า จะเป็นผู้อยู่อย่าง มีความรู้สึกว่าไม่ปฏิกูล ในสิ่งที่เป็นปฏิกูล ดังนี้ เธอก็อยู่อย่าง ผู้มีความรู้สึกว่าไม่ปฏิกูล ในสิ่งที่เป็นปฏิกูลนั้นได้ ถ้าเธอหวังว่า จะเป็นผู้อยู่อย่างมีความรู้สึกว่าปฏิกูล ในสิ่งที่ไม่เป็นปฏิกูล ดังนี้ เธอก็อยู่อย่าง ผู้มีความรู้สึกว่าปฏิกูล ในสิ่งที่ไม่เป็นปฏิกูลนั้นได้ ถ้าเธอหวังว่า จะเป็นผู้อยู่อย่างมีความรู้สึกว่าไม่ปฏิกูล ทั้งในสิ่งที่เป็นปฏิกูล และไม่เป็นปฏิกูลดังนี้ เธอก็อยู่อย่างผู้มีความรู้สึกว่าไม่ปฏิกูล ทั้งในสิ่งที่เป็นปฏิกูล และไม่เป็นปฏิกูลนั้นได้ ถ้าเธอหวังว่า จะเป็นผู้อยู่อย่างมีความรู้สึกว่าปฏิกูล ทั้งในสิ่งที่ไม่เป็นปฏิกูล และสิ่งที่เป็นปฏิกูลดังนี้ เธอก็อยู่อย่างผู้มีความรู้สึกว่า ปฏิกูล ทั้งในสิ่งที่ไม่เป็นปฏิกูล และสิ่งที่เป็นปฏิกูลนั้นได้ และถ้าเธอหวังว่า จะเป็นผู้อยู่อย่างเว้นขาด จากความรู้สึกว่าปฏิกูล และไม่ปฏิกูลทั้งสองอย่างเสียแล้ว อยู่อย่างผู้อุเบกขามีสติสัมปชัญญะดังนี้ เธอก็อยู่อย่างผู้อุเบกขามีสติสัมปชัญญะ ในสิ่งเป็นปฏิกูลและไม่เป็นปฏิกูลทั้งสองอย่างนั้นได้ อานนท์ อย่างนี้แลชื่อว่าผู้มีอินทรีย์อันเจริญแล้วในขั้นอริยะ โสดาบันกับอรหันต์ ต่างกันในการเห็นธรรม ภิกขุทั้งหลาย อุปาทานขันธ์ทั้งหลายเหล่านี้ มีอยู่ห้าอย่าง ห้าอย่างอย่างไรเล่า ห้าอย่างคือ รูปูปาทานขันธ์ เวทนูปาทานขันธ์ สัญญูปาทานขันธ์ สังขารูปาทานขันธ์ วิญญาณูปาทานขันธ์ ภิกขุทั้งหลาย เมื่อใด อริยสาวก รู้ชัดแจ้งตามความเป็นจริงซึ่งความเกิดขึ้น ซึ่งความตั้งอยู่ไม่ได้ ซึ่งรสอร่อย ซึ่งโทษอันต่ำทราม และอุบายเป็นเครื่องสลัดออก แห่งอุปทานขันธ์ทั้งห้าเหล่านี้ ภิกขุทั้งหลาย อริยสาวกนี้เราเรียกว่าเป็นโสดาบัน มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา
ต่อไปตั้งใจฟังอนุโมทนา
อายุโตปะละโตทีโร วันนาโทปฏิภาณโท สุขาสัทธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโท ทีกายุยัสสวาโหติยัตถายัตตุปปาชติติ กาเลททันติสัพพัญญาวทัญญูวิตมัจฉรากาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาติสุ วิปัสสันนมนาตัสสะวิปุลาโหติทาขินา เยตัตถะอนุโมทันติวยาวัจจังกโรนติวา นะเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญสสะปาคิโน ตัสสมาทะเตอปติวานาจิตโตยตาตินังมหปลัง ปุญญานิปลโลกัสมิงปฏิตาโหนติปานินันติ
ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์
วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง ทุคติของผู้ทุศีล ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับภพภูมิหน้า สี่สิบเก้า จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ ยี่สิบสี่ หน้าที่ สามร้อยเก้า ข้อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ก่อนที่จะอ่านเรื่องนี้จะให้ฟัง สิกขาบท นะ หนึ่งสิกขาบท บาลีว่าอย่างนี้นะ โยปนภิกขุภิกขุงดุโถโดโสอปปติโตอัญญภาคิยัสสะอธิกลนัสสะกินจิเดสังเดสมตังอุปาดายะ ปาราจิเกนะธัมเมนะอนุทังเสยยะอเปวะนามนังอิมัมหาบรมจริยาจาเวยันติตโตอปเรนะสมเยนะสมนุกายะมาโนวาอสมนุกายะมาโนวา อัญญภากิยันเจวะตังอธิกลนองโหติ โกจิเดโสเลสมโตปาดินโนภิกขุจะโดสังปฏิฐาติสังฆาดิเสโส ภาษาไทยแปลว่าอันหนึ่งภิกขุใดมีโทสะไม่แช่มชื่นถือเอาเอกเทศบางแห่งแห่งอธิกรณ์ อันเป็นเรื่องอื่นให้เป็นเพียงเลส ตามกำจัดภิกขุด้วยธรรมอันมีโทษถึงปาราชิก ด้วยหมายว่าแม้ไฉนเราจะยังเธอให้เคลื่อนจากพรหมจรรย์นี้ได้ ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นอันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาตามก็ตามไม่ถือเอาตามก็ตาม แต่อธิกรณ์นั้นเป็นเรื่องอื่นเอกเทศบางแห่งเธอถือเอาพอเป็นเลสและภิกขุย่อมยันอิงโทสะเป็นสังฆาทิเศษ
นี่ก็เป็นสิกขาบทอันหนึ่งนะ ที่อาจจะเหมาะสมกับเหตุการณ์ในปัจจุบันนะ ต่อไปก็ จะเป็น เรื่องทุกขติของผู้ทุศีล นะ ภิกขุทั้งหลายเราจะแสดงธรรมปริยายอันเป็นเหตุแห่งความกระเสือกกระสนไปตามกรรม แก่พวกเธอ พวกเธอทั้งหลายจงฟังจงใส่ใจให้ดีเราจะกล่าว ธรรมปริยายอันแสดงความกระเสือกกระสนไปตามกรรมเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตน เป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย กระทำกรรมใดไว้ ดีก็ตามชั่วก็ตาม จักเป็นผู้รับผลกรรมนั้น ภิกขุทั้งหลาย คนบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติ ทำปาณาติบาตหยาบช้า มีฝ่ามือเปื้อนด้วยโลหิต มีแต่การฆ่าและการทุบตี ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต เขากระเสือกกระสนด้วย กาย กระเสือกกระสนด้วยวาจากระเสือกกระสนด้วยใจกายกรรมของเขาคดวจีกรรมของเขาคด มโนกรรมของเขาคด คติของเขาคด อุปบัติของเขาคด ภิกขุทั้งหลายสำหรับผู้มีคติคด อุปบัติคดนั้น เรากล่าวคติอย่างใดอย่างหนึ่ง ในบรรดาคติสองอย่างแก่เขาคือ เหล่าสัตว์นรก ผู้มีทุกข์โดยส่วนเดียวหรือว่า สัตว์เดรัจฉานผู้มีกำเนิดกระเสือกกระสน ได้แก่งูแมลงป่องตะขาบ พังพร แมวหนูนกเขา หรือสัตว์เดรัจฉานเหล่าอื่น ที่พวกมนุษย์เห็นแล้วกระเสือกกระสน ภิกขุทั้งหลายภูตสัตว์ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้คือ อุปบัติย่อมมีแก่ภูตสัตว์ เขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมอุปบัติด้วยกรรมนั้น ผัสสะทั้งหลายย่อมถูกต้องภูตสัตว์นั้นผู้อุปบัติแล้ว ภิกขุทั้งหลาย เรากล่าวว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นทายาทแห่งกรรมด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ต่อไปจะให้ฟังพุทธวจนะจากการทรงจำเรื่อง ธรรมทั้งหลายมีมโนเป็นหัวหน้า ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับจิตมโนวิญญาณหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐเฉพาะในส่วนพุทธวจนะเล่มที่ ยี่สิบห้า หน้าที่ สิบห้า ข้อที่ สิบเอ็ด โดยภิกขุธวัชชัย
ธรรมทั้งหลายมีมโนเป็นหัวหน้า มีมโนประเสริฐที่สุด สำเร็จแล้วแต่มโน เมื่อบุคคลมีมโนอันโทษประทุษร้ายแล้ว กล่าวอยู่ก็ตาม กระทำอยู่ก็ตาม โทษย่อมเป็นไปตามบุคคลนั้น เหมือนล้อหมุนไปตามรอยเท้าโคที่ลากเกวียนไปฉะนั้น ธรรมทั้งหลายมีมโนเป็นหัวหน้า มีมโนประเสริฐที่สุด สำเร็จแล้วแต่มโน เมื่อบุคคลมีมโนอันผ่องใสแล้ว กล่าวอยู่ก็ตาม กระทำอยู่ก็ตาม สุขย่อมเป็นไปตามบุคคลนั้น เหมือนเงาติดตามตัวไปฉะนั้น ก็ชนเหล่าใดยังผูกใจเจ็บอยู่ว่า ผู้นั้นได้ด่าเรา ได้ทำร้ายเรา ได้เอาชนะเรา ได้ลักทรัพย์ของเรา เวรของชนเหล่านั้นย่อมระงับไม่ลง ส่วนชนเหล่าใดไม่ผูกใจเจ็บว่า ชนเหล่านั้นได้ด่าเรา ได้ทำร้ายเรา ได้เอาชนะเรา ได้ลักทรัพย์ของเรา เวรของชนเหล่านั้นย่อมระงับได้ ในยุคไหนก็ตาม เวรทั้งหลายไม่เคยระงับได้ด้วยการจองเวรเลย แต่ระงับได้ด้วยการไม่จองเวร ธรรมนี้เป็นของเก่าที่ใช้ได้ตลอดกาล เอวัง
แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สามเป็นผู้โกลังโกละจักต้องท่องเที่ยวไปสู่สกุลอีกสองหรือสามครั้งแล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้หรือว่ายังไม่ได้ทำให้เกิดมียังไม่ได้แทงตลอดซึ่งอนาสวะวิมุตติแต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สามเป็นผู้สักตักขตุปรมะยังต้องท่องเที่ยวไปในภพแห่งเทวดาและมนุษย์อีกเจ็ดครั้ง